อ่าสวัสดีครับ อยู่กับร้าน Motorism นะครับ by Boy Superbike นะครับ วันนี้จะพามาชม Z พัน นะครับ เป็นปี สองพันสิบสาม นะครับ เอเลียนตัวเก่านะครับ อันนี้เป็น Special นะครับ สี Special SE นะครับ สภาพดีนะครับ ไม่ล้มไม่ชนหนักนะครับ ยางใหม่ๆเลยนะครับ ใช้ได้ยาวๆ มีไฟบอกเกียร์ให้ด้วยนะครับ คันนี้วิ่งอยู่ สี่หมื่น กับอีก สองร้อย โลนะครับ ไม่แท้นะครับ สภาพดี ลองสตาร์ทให้ฟังนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ อ่า ไฟสูงต่ำนะครับ ออกครบเลย ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีบริการส่งทั่วประเทศไทยนะครับ ร้านอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ อยู่ที่เสนานิคมหนึ่ง ซอยสามสิบหกนะครับผม ปัก จี พี เอส มาได้เลยนะครับ ถ้าสนใจก็เดี๋ยว ทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้ description นะครับ สวัสดีครับ